Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม
หมึกยักษ์ ศิลปินจอมเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ตำนานของเจ้าแห่งการพรางตัว นำนักวิทยาศาสตร์สองคนมาสู่เกาะสุลาเวสีแห่งอินโดนีเซีย เพื่อค้นหาหมึกยักษ์มิมิก หมึกยักษ์นั้นปราดเปรียว คล่องแคล่ว แข็งแกร่ง และในบางกรณีก็มีพิษร้าย แต่ร่างกายของมันกลับอ่อนนุ่มและเปราะบาง สัตว์เหล่านี้ใช้เวลาหลายล้านปีในการพัฒนาทักษะแห่งวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง นั่นก็คือการหลอกลวงนักล่า นักวิทยาศาสตร์ตื่นตะลึงกับความสามารถในการเปลี่ยนตัวเองของหมึกยักษ์ และบัดนี้กลเม็ดใหม่ๆที่แสนฉลาดก็กำลังจะถูกเปิดเผย กว่า สิบห้า ปี ดอกเตอร์โรเจอร์ แฮนลอน นักวิทยาศาสตร์อาวุโสที่ห้องทดลองชีววิทยาทางทะเลวูดโฮ ได้ทำการศึกษาภาพพฤติกรรมของหมึกยักษ์
If you think about an octopus, it's just a soft-bodied hunk of protein that most of these fishes like to eat.
โรเจอร์บอกว่าถ้านึกถึงหมึก ยักษ์มันเป็นเพียงกลุ่ม โปรตีนอันอ่อน นุ่มที่ปลาส่วน ใหญ่ชอบกินแต่พวกมัน
They have a lot of tricks
ก็มีกลยุทธ์ในการหลบเลี่ยงนักล่า
to avoid predation.
อย่างมากมาย
And that's one of the things we study.
และนั่นก็คือสิ่งที่เขากำลังศึกษาอยู่ ด้วยสมองขนาดใหญ่และระบบประสาทที่ซับซ้อน หมึกยักษ์สามารถเอาชนะนักล่าด้วยไหวพริบในการใช้ภาพลวงตา ภาพของโรเจอร์แฮนลอนแสดงให้เห็นว่าหมึกยักษ์บางชนิดเปลี่ยนสีและผิวหนังเกือบสามครั้งต่อนาที ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พบได้ยากแม้ในสัตว์ที่เปลี่ยนรูปได้ ด้วยสายตาที่เฉียบคม หมึกยักษ์มักจะมองเห็นอันตรายกำลังใกล้เข้ามา พวกมันจึงใช้กลเม็ดในการป้องกันตัวเมื่อจำเป็นเท่านั้นตอนนี้โรเจอร์และเพื่อนร่วมงานกำลังศึกษาวิธีป้องกันตัวอีกแบบหนึ่งของหมึกยักษ์ นั่นก็คือความสามารถในการเลียนแบบสัตว์อื่นๆ หรือที่เรียกว่ามิมิก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โรเจอร์ได้บันทึกภาพที่น่าทึ่ง แสดงถึงหมึกยักษ์ที่พยายามเลียนแบบปลาไว้ในวิดีโอเพียงไม่กี่นาที แต่ภาพนี้ก็ยังไม่ได้เป็นข้อพิสูจน์ที่มากพอ สำหรับโรเจอร์และนักวิทยาศาสตร์อื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าหมึกยักษ์ทำการเลียนแบบได้จริงๆ พวกเขาต้องการมากกว่านี้และนั่นก็คือเหตุผลที่โรเจอร์เดินทางมายังส่วนที่งดงามแต่ห่างไกลของประเทศอินโดนีเซีย กับคู่หูนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส ดอกเตอร์จอห์น ฟอร์ไซท์
On the, uh, the one that we know is
ทั้งคู่ได้บุกเบิกการใช้วิดีโอเพื่อการศึกษาพฤติกรรมของหมึกยักษ์
So what's, what's the technique for
โรเจอร์และจอห์นนั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์หมึกยักษ์ที่นี่ ซึ่งอาจจะสามารถเลียนแบบได้
Could be in the boat. We could have.
ภาพใต้น้ำเช่นที่แลรี่และเดนิสแท็กเก็ตได้ถ่ายเอาไว้ แสดงถึงหมึกยักษ์ที่ดูจะเลียนแบบรูปทรงของสัตว์อื่นๆ เช่นแมงกะพรุนหรือปลาลิ้นควาย สายพันธุ์หมึกนี้ยังไม่เคยได้รับการศึกษาหรือตั้งชื่อโดยนักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นช่างภาพจึงเรียกพวกมันง่ายๆว่า The Mimic แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ การเลียนแบบที่แท้จริงมีคำจำกัดความที่เข้มงวด สัตว์ตัวหนึ่งจะต้องเลียนแบบรูปทรง สีสัน และพฤติกรรมของสัตว์อื่นได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่น ฟล็อกฟิช สีเหลืองตัวนี้กำลังเลียนแบบฟองน้ำอยู่ ภาพนิ่งสามารถแสดงให้เห็นแต่การเลียนแบบเท่านั้น แต่เพื่อบันทึกความสามารถของหมึกยักษ์จอมเลียนแบบนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็จะใช้วิดีโอเทป จุดหมายสำคัญก็คือแสดงให้เห็นว่าสัตว์ที่หมึกยักษ์ลอกเลียนแบบนั้นมีอยู่อย่างมากมายในถิ่นที่อยู่ของมัน แต่ก่อนอื่นแน่นอนว่าพวกเขาจะต้องค้นหาหมึกยักษ์ให้เจอซะก่อน ช่องแคบเลมเบ้ทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะสุลาเวสี เป็นสถานที่เหมาะสมในการมองหา บริเวณนี้ขึ้นชื่อในด้านความหลากหลายทางทะเล ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา หมึกยักษ์สายพันธุ์ใหม่กว่า สามสิบ ชนิดได้ถูกค้นพบรอบๆอินโดนีเซีย แนวปะการังนั้นงดงามและตระการตาด้วยชีวิต พื้นทรายที่ราบเรียบแม้จะไม่มีสีสันมากเท่าใดนัก แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังเชื่อว่านี่คือที่อยู่ของมิมิก มันเป็นบริเวณที่กว้างใหญ่ในการค้นหาหมึกตัวเล็กๆ
This animal is rare.
โรเจอร์กล่าวว่า สัตว์ชนิดนี้หายาก
It has been seen here and filmed here.
แต่มันถูกพบและถ่ายภาพที่นี่
The last time it was filmed right here in the Lembeh Straits,
มันถูกบันทึกภาพครั้งสุดท้ายเมื่อสองปี ก่อนที่ช่องแคบ
we're told, is two years ago.
เลมเบ้นี้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพยายามหามัน
So we're up against the odds to try and find the animal in this habitat.
ให้พบในที่ แห่ง นี้ อุปสรรคที่มีนั้นเลวร้ายยิ่งกว่า เพื่อข้อมูลที่ต้องการ โรเจอร์และจอห์นจะต้องบันทึกภาพหมึกยักษ์ที่ใช้การเลียนแบบระหว่างการหากินตามธรรมชาติ และพฤติกรรมของมันต่อสัตว์อื่นๆ แต่มันจะลอกเลียนได้ไม่มากพอ เพราะว่ามันกลัวกล้องของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ว่าหมึกยักษ์เลียนแบบในกิจกรรมประจำวันด้วย พวกเขามีเวลาเพียงแค่ หก วัน แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากนักดำน้ำอาสาสมัครขององค์กรที่เรียกว่า ซี อี ดี เอ เอ็ม หรือ ซี แดม
It stands for Conservation, Education, Diving, Awareness, and Marine Research.
ซี แดม นั้นเป็นชื่อย่อของงานวิจัยเพื่อการอนุรักษ์ ให้การศึกษา ดำน้ำ และก็ สร้างจิตสำนึกทางทะเล
We team up volunteer divers
เป็นทีมงานที่ประกอบด้วยอาสาสมัคร
with scientists to help them with their research.
ที่มาช่วยเหลืองาน วิจัยของนักวิทยาศาสตร์ แจนโรเซนเฟลด์ดำน้ำมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เธอเป็นประธานคณะกรรมการซีแดมและรวบรวมนักดำน้ำเพื่อการทำงานครั้งนี้
We look with what we call little eyes
แจนกล่าว ว่าเธอมองหาสิ่ง ที่เรียกว่าตา
to see the detail, to see the movement,
เล็กๆเพื่อดูรายละเอียดการ เคลื่อนไหว
and that's something that the scientists really
และนั่นก็เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ช่วยได้มากใน การเรียนรู้
helped us to learn.
ด้วยเวลาเพียง หก วัน นักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องหาคนลงไปในน้ำให้มากที่สุด และอาสาสมัครก็จะทำให้พวกเขาอยู่ใต้น้ำได้นานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง
We were scouring about
พวกเธอค้นหาโดย การเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ
and moving very slowly in pairs spread out
เป็นคู่ไป ทั่วๆ มองหาโพรง
across the terrain, looking for
และก็ดวงตาที่อาจจะมองออกมาจากซอกหลืบ
holes and maybe possibly some eyes that are
ซึ่งเป็นสัญญาณบอ กว่า นั่น คือหมึก
kind of coming out of the hole, which is a sign that it might be an octopus.
ทรายที่ดูราบเรียบว่างเปล่าราวกับดวงจันทร์ หลังจากค้นหานานหลายชั่วโมง มันยากที่จะบอกว่าพวกเขาเคยว่ายผ่านตรงนี้มาก่อนหรือไม่
I was traveling along the bottom and saw these two eyes peering out of this hole,
แจนกล่าว ว่าเธอว่ายไปที่ ก้นทะเล แล้วก็มองเห็นดวงตาสองคู่มองออกมาจากโพรง
and it looked actually to me to be something else.
มันดูเหมือน อย่างอื่นๆ ซึ่งเธอตื่นเต้นมาก
It was really very exciting.
เธอเล่าให้ฟังว่ามัน ขึ้นมา
It came up and did what we refer to as
แล้วก็ทำสิ่งที่ เรียกว่าหอไอเฟ ล
the Eiffel Tower, where it kind of stands there, and it seemed to me, based
คือมันทำเหมือนกับยืนอยู่ และก็จากคำอธิบาย ดูเหมือนว่านี่คือหมึก
on the descriptions that we had heard, that this was possibly the mimic octopus.
มิมิกนั่นเอง เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้เห็นวิดีโอเทป พวกเขาก็รู้ทันทีว่าสิ่งที่แจนพบนั้นใช่แล้ว
Actually looking at them, you know, <laughs> it's pretty,
จอห์นบอกว่าการได้เห็นมันเป็นเรื่องที่ พิเศษ
pretty special 'cause
มีคนเพียงหยิบมือเดียวในโลกที่
there's only a handful of people in the world that probably ever laid eyes on these things.
เคยเห็นสัตว์ พวกนี้ มิมิกนั้นจะมีแถบสีเจิดจ้าแล้วก็หนวดยาว ซึ่งจะยืดออกเต็มที่ ทำให้มันดูเหมือนมีขนาดเท่ากับพิซซ่าถาดใหญ่ นักดำน้ำติดตามหมึกไปห่างๆเป็นเวลาหนึ่งวันเพื่อให้มันคุ้นเคยกับพวกเขา นอกจากนี้ก็ยังพบถ้ำของมัน และก็ยังได้ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยทุ่นลอยน้ำ พวกเขาเรียนรู้ว่ามิมิกนั้นตื่นตัวมากในตอนเช้าและบ่ายจัดๆ อีกห้าวันต่อไป พวกเขาจะคอยสังเกตการเดินทางไปหากินทุกครั้ง และเพื่อพิสูจน์การเลียนแบบ พวกเขาจะต้องถ่ายทำภาพพฤติกรรมธรรมดาๆของหมึกนานหลายชั่วโมง
One of the reasons octopuses haven't been studied very much in the natural environment is,
โรเจอร์กล่าว ว่า เหตุหนึ่ง ที่หมึกยักษ์ยัง ไม่เคยถูกศึกษามาใน สภาพแวดล้อม
is what we jokingly call the observed observer effect.
ก็เพราะสาเหตุที่ เรียกกันอย่างติดตลก ว่า
And that is that we, the observer, go down to watch an octopus, we find one, and then the octopus just sits there and
มันมัวแต่ มองคนที่มาสังเกตมันอยู่ และเมื่อนักสังเกตการลงไปดูหมึก หมึกก็จะอยู่ตรง
patiently watches us for a while till we run out of air.
นั้น เฝ้ามองคนอย่างใจเย็นขณะที่อากาศก็หมดไปเรื่อยๆ เพื่อถ่ายทำภาพพฤติกรรมประจำวันของหมึก นักวิทยาศาสตร์ต้องนำนักดำน้ำที่สามารถรอแล้วก็เปลี่ยนกะกันจนกระทั่งหมึกออกจาก โพรงได้
So that's our technique here that's so different.
โรเจอร์บอกว่านี่คือ เทคนิคของเขา
Uh, we are sort of
ซึ่งแตกต่างออกไป พวกเขาจะ รอจนกว่าหมึกจะหมดความอดทน
outpatienting the octopus for a change.
เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์สนใจในการถ่ายภาพหมึกมีมิกทำกิจกรรม พวกเขาจึงรั้งรอที่จะบันทึกภาพจนกว่าหมึกจะเคลื่อนตัวหนีไป ในตอนเช้าอาสาสมัครจะลงไปเฝ้าหมึกที่โพรงของมัน และเมื่อมันปรากฏตัวขึ้น พวกเขาก็จะเรียกนักวิทยาศาสตร์
Oh, we just got word that the octopus is out of the hole.
โรเจอร์กล่าวว่าเขาได้รับรายงานว่าหมึกยักษ์ออกจากโพรงแล้ว
That's perfect.
มันเยี่ยม มาก
That's perfect. That means the octopus has, has come up out of its hole in the morning.
หมายถึงว่าหมึก ออกจากโพรงในตอนเช้า แล้วมันก็ลอยอยู่อย่างนั้น
It's been sitting there. They were watching it.
พวกเขา เฝ้าดูมัน
Now it's moved a bit out of its hole,
มันเคลื่อนตัวออกมาจากโพรง ไม่ไกลนัก
just, you know, maybe uh, no more than a foot away.
ซึ่งก็หมายถึงว่า มันเตรียม พร้อมที่จะออกหากิน
And that means it's getting ready to forage.
และเขาก็ คิดว่าจะต้องไปเตรียมพร้อมเหมือนกัน
So I think we probably have to get ready here.
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย สมัครตอนนี้เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม
โรเจอร์นำกล้องวิดีโอซึ่งเป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลลงไปบันทึกภาพกิจกรรมของมิมิก
What we're doing is a behavioral ecology approach
เขากล่าวว่าสิ่งที่ทำก็คือ ศึกษาพฤติกรรมเชิงนิเวศของ
of one animal on a sand plain.
สัตว์บนทรายที่ราบเรียบ
First glance looks like a boring area.
ซึ่งตอนแรกก็ดู เหมือนเป็นที่ที่น่า
It's not boring at all.
เบื่อ
There are lots of predators
แต่มันไม่น่าเบื่อเลยจนนิด เดียว
and there are lots of opportunities for these animals to move around and even prey upon or to prey on something else.
ที่นั่นมีนักล่า จำนวนมาก และก็มี โอกาสมากมาย ให้สัตว์เคลื่อน ตัวไปรอบๆ นักวิทยาศาสตร์รู้แล้วว่าหมึกมีมิกนั้นประหลาด หมึกยักษ์ที่อาศัยอยู่ในทรายชนิดอื่นจะตื่นตัวในตอนกลางคืน แต่หมึกมีมิกดูจะเคลื่อนตัวได้อย่างสบายในตอนกลางวัน
Whereas other octopus go straight for those
โรเจอร์ กล่าวว่า ขณะที่หมึกยักษ์อื่นๆจะตรงไปหาชิ้นส่วนของปะการัง
pieces of coral and rocks and get on them and get under them,
และหิน
the mimic avoids them and stays out in the open.
มองหา ของกินทั้งข้าง บนและข้างล่าง
So it's an animal adapted to be out in the open sand.
แต่หมึกมีมิกกลับ หลีกเลี่ยง แล้วก็อยู่ในที่โล่ง มันเป็นสัตว์ที่ปรับตัวกับการอยู่บนพื้นทรายโล่งๆได้ดี ในที่โล่งหมึกยักษ์ส่วนใหญ่จะกลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อม แต่มีมิกมีวิธีการอื่น
Rather than just look like the sand,
โรเจอร์บอกว่าแทนที่จะดูเหมือน ทราย
it's taken on a whole new
มันกลับสร้างรูปแบบใหม่ที่ดู เหมือนวัตถุบางอย่าง
repertoire of patterns to
บนผืนทราย
look like the few objects that are out in the sand.
หมึกยักษ์นั้นดู จะเลียนท่าทางสีสันและ
The octopus tends to take on the posture, the coloration, the brightness, and the pattern
ความจ้า รวมทั้งรูปแบบของสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ได้ แล้วก็มีรสชาติที่ไม่อร่อย ลิ้น
of those objects, most of which are immobile and don't taste very good.
แต่มิมิกก็ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ มันต้องเคลื่อนตัวหาอาหาร หนวดแต่ละเส้นก็มีปุ่มดูดที่ทำหน้าที่เหมือนต่อมรับรสของมนุษย์ มิมิกนั้นเคลื่อนตัวผ่านทรายเพื่อสำรวจรูที่พบ แล้วก็คลำหาอาหารมากิน
This octopus.
This octopus
โรเจอร์บอกว่าหมึกยักษ์ตัวนี้มีรูปร่าง
got a body
แบบที่เขาคิด
about like this, I suppose.
มัน กางหนวดออกประมาณนี้
Something like that. Spreads its arms out, usually about like this.
แต่เมื่อมันมาหากิน หนวดของ มัน ก็จะม้วนไปรอบๆแล้วก็
But then when it feeds, its arms will go way out,
พยายามมองหาสิ่งที่อยู่ใน
and they'll each one will be
ทรายหรือในโพรง
kind of curling around trying to find something down in the sand or in the holes.
และ นานๆที กุ้งหรือบางอย่างก็ จะขึ้นมาจาก
And every once in a while, a shrimp or something will pop out of the sand, and you'll see it
ทราย และมันก็จะชน เข้ากับพังผืด ระหว่างหนวดแต่ละเส้น
hit the web between the arms.
แล้วหนวด ก็จะหดแบบนี้มาที่
And the animal will flinch like this and then work it up to the mouth,
ปาก หลังจากนั้นเจ้า หมึกก็จะกินเป็น
and then they'll just sit there and eat it.
อาหาร มิมิกตัวนี้ใช้เวลานานหนึ่งชั่วโมงกินปูขนาดใหญ่สองตัวที่จับมาได้เพราะโชค ส่วนใหญ่นั้นมันจะกินหอยขนาดเล็ก และบางทีปลาลิ้นควายก็จะมาขโมยอาหารไป
We've seen the flounder do seem to
จอห์นกล่าวว่าปลาลิ้นควายนั้นดูจะหาโอกาสจากหมึก
shadow the octopuses about a bit,
เขาคิด ว่าพวกมันมองหาอาหารที่ได้
but I think they're looking for an opportunistic meal.
มาแบบง่ายๆ
The octopus moves along, it's got that huge arm spread out over the bottom.
เพราะว่าในขณะที่หมึกเคลื่อน ตัว มันจะมี หนวดยื่นยาวออกมา
And the shrimp are snapping away,
ที่ก้นทะเล
and the flounder's just cruising out looking for an easy meal like that.
แล้วกุ้งก็ อาจจะหนีไปได้ ซึ่งปลาลิ้นควายที่ว่ายไปรอบๆ ก็จะได้โอกาสมองหาเหยื่อง่ายๆแบบนี้ ขณะที่พวกเขายังคงเฝ้ามองสัตว์สองอย่างพร้อมกัน นักวิทยาศาสตร์เริ่มพบหลักฐานที่ว่าหมึกยักษ์เลียนแบบรูปทรง สีสัน และการเคลื่อนไหวของปลาลิ้นควายมากขึ้น เหมือนที่ภาพถ่ายแสดงให้เห็น พวกเขาก็ยังสังเกตว่ามีปลาลิ้นควายมากกว่าหมึกในบริเวณนี้ นี่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญ แต่เพื่อพิสูจน์การเลียนแบบให้ได้ทางวิทยาศาสตร์ พวกเขาจำเป็นต้องถ่ายภาพวิดีโอของพฤติกรรมเช่นนี้ให้มากขึ้น มีเวลาอีกสองวันในการถ่ายทำวิดีโอเพื่อช่วยพิสูจน์การเลียนแบบทางวิทยาศาสตร์
Only an octopus would I get up this early. You come out in the morning, you're a little worried.
จอห์นกล่าวว่าในทุก เช้า เขาจะต้อง
We don't find <laughs> anything today, you know?
กังวลว่าวันนี้จะพบมันหรือไม่
Man, you spot the first animal,
แต่เมื่อเห็นหมึกตัวแรก
really energized.
เขาจะ รู้สึกได้ถึงพลังงานที่สร้างความกระปรี้กระเปร่า
You find what you're looking for. They, they got so much to show us.
เมื่อพบในสิ่งที่มองหา
They patient. Just watch what they're,
พวกมันแสดงให้เห็น ถึงความอัศจรรย์
really interesting.
จอห์นและโรเจอร์ไม่ได้เห็นเพียงหมึกมีมิกเท่านั้น แต่ยังพบหมึกยักษ์อีกสองชนิดด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับมีมิก หมึกยักษ์สองชนิดนี้เป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่มีคำอธิบาย ซึ่งได้รับการถ่ายภาพไว้โดยนักดำน้ำ แต่ก็ยังไม่ได้รับการจัดกลุ่มโดยนักวิทยาศาสตร์ และก็เช่นเดียวกับมีมิก พวกมันก็มีชื่อเล่น ตัวที่ดูคล้ายกับมีมิกมากที่สุดถูกเรียกว่าวันเดอร์ปุส ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สีซีดกว่าก็เรียกว่าแบรนโดปุส หมึกยักษ์พวกนี้ล้วนแต่เป็นสายพันธุ์ต่างกัน และนักวิทยาศาสตร์ก็รู้สึกแปลกใจที่พบพวกมันอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน และก็ใช้เส้นทางเดียวกัน
I don't know of any place I've ever seen, coral reefs or otherwise, where we've had three species
โรเจอร์ กล่าวว่าเขาไม่รู้จักสถานที่ ใด ไม่ว่าจะเป็นแนวปะการังหรือที่อื่นๆ
simultaneously active in the same area, same substrate,
ที่จะมีสายพันธุ์ หมึกสามชนิดอาศัยอยู่รวมกันใน บริเวณเดียวกัน
at the same time, sometimes within a few meters of each other.
และก็ช่วงจังหวะเดียวกัน บางทีก็อยู่ห่างกันไม่
It's a very amazing place.
กี่เมตร เขาบอกว่ามันน่าทึ่งมากทีเดียว หมึกยักษ์ส่วนใหญ่นั้นอาศัยอยู่ตามลำพัง การผสมพันธุ์เกิดขึ้นเพราะเหตุบังเอิญ เมื่อคู่หนึ่งมาเผชิญหน้ากันในระหว่างการหาอาหาร เช้าวันหนึ่ง ทีมงานได้พบเห็นสิ่งที่อาจจะเป็นความพยายามในการผสมพันธุ์
We had two mimics
โรเจอร์เล่าว่า เขาพบมิมิกสองตัวในวันนี้
down there today, not one. The two mimics were looking at each other from about six meters away.
และพวก มันก็มองกัน และกันจากระยะ หก เมตร จากนั้น จู่ๆตัวหนึ่งทางซ้าย
Suddenly, the one on the left just swims on a beeline straight over to the other
ก็ว่ายตรง เข้ามาที่อีกตัวหนึ่ง พวกมันใช้หนวดสัมผัสกันอยู่ครู่หนึ่ง
mimic octopus, and they had a little
แล้วก็แยกจากกันไป
arm grappling for a moment, then they separated.
หมึกยักษ์สองตัวที่มองเห็นกันและกันที่ หก เมตร แต่พวกมันจะต้องอาศัยปุ่มดูดเพื่อตรวจหาสารเคมีที่จะบอกถึงเพศของกันและกันได้
I think they have to identify what sex each other is.
โรเจอร์ บอกว่าเขาคิดว่าพวกมันตรวจดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพศใด
That's not a foregone conclusion for octopus.
และนั่นก็ไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้าย
So they probably went over and uh, touched each other and
พวกมันจะ ต้องสัมผัสกันเสียก่อนเพื่อส่ง สัญญาณ
felt each other a little bit, and they get some kind of signal.
ด้วยการสัมผัส ปุ่มดูดที่ไวความรู้สึกจะบอกหมึกยักษ์ได้ว่าทั้งสองตัวนั้นเป็นเพศเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์กำลังเริ่มเรียนรู้อย่างค่อยเป็นค่อยไปว่าสัตว์สองตัวนี้มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร โรเจอร์และจอห์นก็หวังที่จะบันทึกการเผชิญหน้าระหว่างมิมิกและสัตว์อื่นๆ พวกเขามีโอกาสดี ทีมงานไม่เพียงแต่พบหมึกยักษ์ในบริเวณที่ไม่ได้พบมานานสองปีแล้วเท่านั้น แต่ยังพบยิ่งกว่านั้น พวกเขาพบมิมิกถึงสามชนิด
So we've got three mimics. <laughs> Yes!
Yeah, because you had a, you had
And the hunt continues.
Three mimic octopus.
หลังจากการถ่ายทำการหาอาหารตามธรรมชาติอยู่นานหลายชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อแล้วว่าพวกเขามีข้อมูลมากพอที่จะพิสูจน์การเลียนแบบตามธรรมชาติ แต่พวกเขาก็ตื่นตะลึงที่ได้เรียนรู้ว่าหมึกยักษ์ชนิดนี้เลียนแบบบ่อยครั้ง แม้จะไม่มีสัตว์อื่นเลยก็ตาม และนี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน
One thing we have good
โรเจอร์บอกว่าสิ่ง หนึ่งที่เขาบันทึกภาพ
video data on that's quantified is that they're mimicking
วิดีโอไว้อย่างชัดเจนนั่นก็คือ
these flounder often when they're foraging.
พวกมันมักจะเลียนแบบ ปลาลิ้นควาย
That is, not when they're foraging slowly, but when they begin to swim
โดยเฉพาะในยามออกหากิน ไม่ใช่เวลาที่หากินอย่าง ช้าๆ
and motion overcomes camouflage, they then take on not only the shape and the appearance,
แต่หมายถึงตอนที่พวก มันเริ่มว่าย น้ำแล้วก็เพิ่มความเร็ว ไม่ใช่เพียง แค่การพลางตัวเท่านั้น
but almost the exact behavior of the flounder.
พวกมันยังปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์รวมทั้ง
And that fulfills the definition of mimicry.
พฤติกรรมให้เหมือนกับปลาอีกด้วย
So I think there's a fair amount of mimicry during the foraging when they're moving great distances.
และนั่นก็ช่วยเติมเต็มความหมายของคำว่าลอกเลียน โรเจอร์และจอห์นเขาเชื่อว่าภาพวิดีโอที่พวกเขาถ่ายทำไว้จะช่วยสร้างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกเกี่ยวกับการเลียนแบบของหมึกยักษ์
It's easy to see.
โรเจอร์บอกว่า มันง่ายที่
When you're down there, you notice motion all the time.
จะเห็นถ้าลงไปที่นั่นแล้วสังเกตมันตลอดเวลา
And the motion brings you, you say, oh, just another flounder.
คุณ อาจจะมองทีแรกนึกว่าเป็นปลา แต่จริงๆแล้วมันคือหมึกยักษ์
Uh, no, it's an octopus. I suppose some of its predators may not mess around with a flounder, but might mess around with an octopus.
เขาเองก็ สงสัยว่าปลาลิ้นควายจะไม่มี นักล่ามายุ่งด้วยมากนัก
So when they're on the move, most often
แต่หมึกยักษ์อาจจะ ต้องวุ่นวายกับนักล่า
they're looking like a flounder.
เมื่อพวกมันเคลื่อนไหว ส่วนใหญ่ก็จะทำตัวเหมือนปลา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าหมึกยักษ์เลียนแบบปลา แต่พวกเขาก็ยังไม่เห็นมันเลียนแบบสัตว์อื่นๆ แบบที่เห็นในรูปถ่าย
To be honest, there's not a lot of mimicry in just the daily foraging.
จอห์นกล่าวว่าพูดกันตามตรงแล้วก็ยัง ไม่มีการเลียนแบบมากนักในกิจกรรมการ
I think it must have gotten its name from photographers coming in and just, you know,
หาอาหารประจำ วัน
Yes.
เขาคิดว่ามันอาจจะได้ชื่อมาจาก
jamming cameras, and it's doing a secondary defense thing.
ช่างภาพ ที่ลงไปถ่าย ภาพใต้น้ำ
And then they start seeing these odd postures.
แล้วมันก็กำลังป้องกันตัวหรือทำอะไร
But in the daily
สักอย่างหนึ่ง
activity, other than sort of looking like the flounder when it takes off, I think not going through much of a repertoire.
มันมอง เห็นท่าทางแปลกๆ ของช่างภาพ แต่ในกิจกรรมธรรมดานอกจากทำตัวเหมือนปลาแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรมากนัก พวกเขายังไม่แน่ใจว่าทำไมหมึกยักษ์ที่อ่อนแอนี้จึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในที่โล่งโดยไม่พลางตัว เจ้ามิมิกดูจะสร้างความงุนงงให้กับนักวิทยาศาสตร์อยู่เรื่อยๆ
Here comes one of the biggest surprises of the trip.
โรเจอร์กล่าวว่านี่คือสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดในการเดินทาง
We said earlier we don't think octopuses swim or go up in the water column.
เขาเคยกล่าวก่อนหน้านี้แล้วว่า ไม่คิด ว่าหมึกยักษ์จะว่ายขึ้นมาที่ผิวน้ำ
Was following this animal,
และเมื่อเขาตามมันไป
and he is foraging. He's got the nice stripy pattern on him.
มันกำลังออก หากินแล้วก็ใช้รูปแบบลายแถบ
Look at this. He's going up, up, up.
จะเห็นว่ามันว่ายขึ้นไปเรื่อยๆ
This is the boat up here.
มันตรงขึ้นไป
He's going straight up.
มันเกือบจะไปถึงผิวน้ำแล้ว
He's almost to the surface now.
แต่สิ่งที่น่าแปลกใจอยู่ตรงนี้นี่เอง
But now here, here comes the big part.
มันลงไปได้อย่างไร
This is, how does he get down?
นั่นก็คือคำถามที่แท้จริง
Was the big question. I didn't know what was gonna happen.
เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
And in a moment, he's gonna, he's gonna come down here.
แต่ ไม่นานมันจะลงมาที่ตรงนี้เหมือนกับการทิ้งตัวเลยที เดียว
Look at this. This is definitely a free fall.
บางทีช่างภาพที่เคยมาที่นี่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกทึ่งกับความสามารถของหมึกยักษ์แล้วก็พยายามอธิบายโดยเรียกมันว่าการล้อเลียนหรือมิมิคราย
We wonder what a predator thinks of this.
โรเจอร์กล่าวว่าเขา สงสัยว่านักล่า
This is not camouflage at all.
จะมองสิ่งนี้ว่า อย่างไร
This is very conspicuous.
มันไม่ใช่การพรางตัวเลย แม้แต่ น้อย
Did anyone see anything like this?
มันเตะตา
I mean, what does that look like?
มาก
I have no clue.
จะมีใครเห็นอะไร แบบนี้หรือไม่
I didn't see anything in the water column like this.
เขาไม่เคยเห็นอะไรในน้ำที่ดูดีแบบนี้มาก่อน โรเจอร์และจอห์นสร้างจุดเริ่มต้นในความเข้าใจเรื่องหมึกยักษ์มิมิก และบางทีด้วยการศึกษามากขึ้น พวกเขาอาจจะพบว่าสัตว์ที่น่าทึ่งนี้มีเรื่องราวที่ซ่อนเร้นอยู่ในหนวดเหล่านี้มากกว่าที่คาดคิดไว้
Doxzilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม.